โอเคเอาชั่วโมงหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ขอดูก่อน ปั๊บปิ๊บโอเค เอาเลยใส่ของก่อน นานานา นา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 ใส่ของให้ท่านพี่คิดรีฟิลก่อน ท่านพี่คิดรีฟิล ที่ต้องใส่ของอะไรนะนี่มันคือ โอ้ เฮีย ไอ้ โอ้ เลือดอีก500ครับ นี่เลือด500บวกเหมือนกันนะ เย็ดเค โอ้เย็ดเคกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนะอันนี้มันอะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์ ผมรู้อีก25นะครับ อันนี้โอ้โห ที่7นี่มันป้องกันนะครับอันนี้ป้องกัน700 500อันนี้ป้องกันแล้วก็โอ้โห <laughs> คือแบบ ที่โคตรแรง ใน damage จะให้ท่านคริสฟิลนะฮะเป็นเดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งนะ อันนี้เจ๋งนะ อันนี้ อยากให้มันมี buff ด้วยอันนี้ โกบล็อกโก คืออะไรวะ move อันนี้ move มากขึ้น โอ้ เอางี้ เดี๋ยวจะให้ท่านคิดเลฟฟิลนะฮะ ท่านคิดเลฟฟิล ไม่ได้อยากดูด้านล่างมันเหมือนกันโอ้มันไม่เหมือนกันด้วยว่ะ ด้านล่างมันไม่เหมือนกันอ่ะ เหมือนกันบางอันเนาะ เนี่ยด้านล่างไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ Exorcist เชี่ยของมันเยอะมากเลยนะช่างมันของเยอะมากนะครับ โอเคท่านคิดเราจะให้เป็น damage ไปแล้วกันเนาะ damage ให้คิดเรฟิลมันพัน เนี่ย max HP บวก 10% นะฮะ บวก 10% ตอนแรกในใจอยากจะเอาดาบนะเพราะว่าดาบมันโหดมากเลยอะ ดาบเนี่ย โคตรโกงเลยเลือด787นะครับ จัดไปใส่เข้าไปแบบไม่มีอะไรกั้นเลยโคตร ตอนนี้เท่าไหร่วะโอ้ 6,000 เอาดิ โอ้ห้าโอ้โหอันนี้แหวนนะครับแหวนตัวบัฟโอ้โห200 มิดโอ้โหไอ โอ้ โคตรโกงเลยโอ้ เลือด 1,500 เชี่ยโอ้ยตายเอ้ยโหถ้าใส่ของพวกนี้คือก๊อตเลยอ่ะอันนี้คือ200นะครับ เราเอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ damage boost damage เนี่ยเราเอาเป็นพวก boost damage ไปดีกว่าเนาะพวก boost damage อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ double Z O C คืออะไรวะ double Z O C นี่ไม่รู้เหมือนกันเว้ย อันนี้เฮ้ย Z O C คืออะไรอ่ะ double Z O C Joy เขา attack เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะพวกเนี้ยพวกป้องกันเฮ้ย Full S Oh my god ในท่านคิดเลฟิลผมให้เป็นดาบไอ้นั่นนะดาบพระจันทร์นะครับโคตรโกง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี buff ให้ผมต้องอ่านด้วยนี่ว่าทุกคนนี่ไงมี buff ด้วย โอ้โห buff เลือดนะฮะนี่ไง buff เลือด มี buff เลือด buff เลือดจะขึ้นโอ้โหเดี๋ยวกูต้องอ่านอะไรให้มันดีแล้วกูจะเอาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้ว ผมก็เอาดาบพระจันทร์มาเรียบร้อยนะครับ บอกไม่เอาสุ่มสี่สุ่มห้าเอาดาบพระจันทร์มาแล้ว อันนี้เป็นอะไรมั่งส่วนใหญ่จะเป็นท่า boost เนาะอันนี้ boost 200นะครับเฮ้ยอันนี้อะไร Attack นะครับ เราต้องดูให้หมดก่อนว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรบ้างเนาะ โอ้โหอันนี้ full heal full แต่ว่าพวกนี้มันเป็นของเขาเรียกว่าอะไรอะของแบบ ไอ้นั่นอะ เนี่ย full heal เนี่ยคือน่าจะเดี๋ยว Google Translate จ๋าช่วยพี่ด้วยขอบคุณมาก ขออ่านหน่อยแล้วกัน เปิดอันนี้ไปเลยก็ได้โอเค Google Translate เดี๋ยวนะอันนี้มัน โอเค Attack E เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ Counter HP คืออะไรวะ โอ้เดี๋ยวนะ XP Counter Potion Counter Stun อ๋อมี Stun ด้วยนะฮะ โอเค SP Tag แต่ผมจะยัดคิดได้ฟิลหมดเลยนะ ท่านคิด บันพันไอ้เชี่ยโคตรแรงอันนี้ผมอยากรู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวขอ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับสายแท้งเลยฟูเลือดอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะน่าจะพูด 70% เลยนะ โคตรโอ้โหจาก3เป็น49อ่ะ โคตรเยอะอ่ะเชี่ยบ้าบอคอหอย คอหอยเลยทีเดียว มันคืออะไรอ่ะ ฟูฮิวนะครับ โอ้ยชี่ฮิวเต็มที่นะครับ full heal เต็มที่เมื่อได้รับการช่วยเหลือ นะฮะเมื่อได้รับการช่วยเหลือกับไอ้นี่เฮ้ยสำคัญนะ ถึงแม้เราจะแลกมาด้วยนี่ก็ตามนะครับแล้วก็มีพลังป้องกันถึง49นะฮะคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมดูให้หมดก่อนแป๊บนึงที่ของมันเยอะมากเลย ไอ้พวกนี่อันนี้คืออะไรอะ Attack อันนี้คือ Attack แล้วอันนี้คือ boost แน่นอน boost damage เพิ่มอีก 25% คือโดนทีเดียวน่าจะดิ้นอ่ะ อันนี้ double เนี่ย ZOC นี่คืออะไรวะ ZOC เหรออันนี้ไม่เคย ดูเหมือนกัน แล้วนี่จอย สมมติถ้ามีจอย Attack นี่จะ Counter Attack นะครับ เนี่ย full โอ้ นี่ full ป้องกันนะครับ full ป้องกัน Recover SP Recover เอ้ยนี่สุดนะเอ้ยนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สมมุติถ้าเราแบบว่า full ป้องกันเนี่ยนะครับ เราจะ Recover SP เฮ้ยอันนี้เจ๋งนะ อันนี้เจ๋งเลยอ่ะอันนี้เจ๋งมากนะ แล้วก็อันนี้ Counter Attack แล้วอันเนี้ย โหแม่งต้องแปลภาษาเอามันต้องแปลภาษานะครับทุกคน ต่อประทานโทษด้วย ยืดเวลาการตึงค้าง ยืดเวลาการตึงค้างโอ้ ยืดเวลาตอนนี้นั่นใช่ไหม อันนี้ Attack โอ้ยของมันเยอะมากเลย ไปเปิดมาได้ของเยอะมากเลยครับ อันนี้ปั๊บ แต่ส่วนใหญ่มันต้องเลือกว่าเราจะใส่อะไรอันนี้ Attack ล้วน อันนี้ buff น่าจะ buff นะครับ buff HP แล้วก็ Counter Stun นะครับ Potion นะฮะเฮ้ยอันนี้ โอเค HP นะครับแล้วก็โจมตีนะครับเพิ่ม 25% อันนี้ Full Heal เนี่ยในใจอยากจะคิดว่าจะเอา Full Heal ดีไหมแต่ว่า Full Heal นะครับมันต้องใช้แบบตอนเวลานั่นอะ เอาเป็นในนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะโกงสุดอันนี้ในใจน่าคิดนะ น่าจะโกงสุดเพราะว่าถ้าเรา นั่นได้เราจะอันนั้นมากเลยโอเคต่อไปฮะอันเบิร์นนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อเลือกตัวละครโอเคไม่ว่ากัน เปลี่ยนครับ ไปตัวนี้ นี่ไป อันนี้เราจะใส่เป็น โหเดี๋ยวนะ Attack มันโคตรเยอะเลย โอ้โห เฮ้ยทำไม Attack มันเยอะกว่าเดิมอ่ะอ๋อ อันนี้เดี๋ยว2อันนะครับ โอเคอันนี้ โอ้ โอนะฮะ XP มี buff XP ด้วยนะครับ Combo XP ชื่อโคตรเยอะเลย กูฟัง โอ้ยง่วงนอน กูห่าวอะไรกูเนี่ยนี่ damage potion rate เหรอ Stun drop move อันนี้คือขยับได้ไกลขึ้นน่าจะประมาณนี้มั้ง โอเค block SP Attack เลย โอ้ โห อันนี้พวกของ buff หมดเลยนะครับพวกของ buff หมดเลยนะ ไอ้พวกนี้นะของไม่ใช่ของ buff นะครับอันนี้ก็ของ buff หมดเลย นะฮะ วินี้สุดนะเนี่ยอันนี้สุดเลยอ่ะ ก่อนอื่นนะ มาดูนี่ก่อน มันเยอะมากเลย Attack นะครับ Attack เยอะมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ Google Translate จ๋าช่วยพี่ด้วย โอเค ลบการล้างการโจมตีข้างหน้าอุ้ย เดี๋ยวนะ ลบ การโจมตีกลับเป็นโมฆะ โว้ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ อันนี้ขอ mark ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าสนใจนะหรือว่าเอามาเป็น buff เลยก็ได้ น่าสนใจนะ move โอเคเอานั่นแหละ มันโกงเหมือนกันนะรู้สึกอันนี้แหละนะครับการโจมตีด้านหน้าเป็นโมฆะนะครับแล้วก็ไม่สามารถ สวนกลับได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ้โหทำไมเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นอันนี้เอา buff เอาเป็น buff เลยได้ไหม นะอุ้ยนี่55โอ้ นี่1,100เท่านี้ไปนี่คือแบบ 6,200 อะ Attack บวก55นะครับแล้วก็ป้องกันบวก6นะฮะ SP บวก10เอานี้ไปก็ได้เพราะว่า Attack 55นะ โอเค นี่แหละ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้มี skill ไม่เปลี่ยนด้วย โอเคเริ่มเกมเดี๋ยวนะ
いらっしゃい。
ให้เดี๋ยวเราใช้ซื้อไอ้นี่หน่อยครับ
迷ってばかりじゃ進まない。
ไอ้พวกของนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งเนาะเนี่ย
悩むことはいいことよ。今じゃ思い切りよくね。
มันเป็นของธรรมดาทุกคน
冷やかし掘り出し物もあるかもよ。
เราจะซื้อ potion ใช่
意外と。
เราซื้อ potion นะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้เราไม่ตังค์แล้วโอ้โห 30,000 นะครับซื้อมาสัก10 อันได้ไหม potion นี่สำคัญมาก 5,000 เนาะ เฮ้ยเอาสัก ตัดเศษได้เลยโอเค
はいはい、どうもの毎度あり。
มี SP นะครับ Heal Potion แล้วก็เอา ไอ้นั่นมาอันหนึ่งอ่ะก็คือ อันนี้ใช่ไหมโอ้โห 5,000 กันตายครับ แล้วก็ Heal All Heal All Status เอามาสักหนึ่งอัน
さあ、お次は何かしら？
เอากันตายสักหนึ่งก็ได้กันตายหนึ่งนะฮะกันตายสัก อันนี้10,000เลยนะกันตายสักสองพอ กันตายนะครับผม สักหนึ่งพอนะเพราะเรา
まだ買うでしょ？
ไม่รู้จะได้ตายหรือเปล่ามันปัญหา
ねえね
โอ้โห โอเคอันนี้ก็ นี่สัก พันกว่าครับโอเคเรียบร้อยซื้อเรียบร้อย
え。じゃあ商品はこれ。あとおしまいなの？ちょっと早くない？
เย้ ต่อไปนี่ใส่โอเคเรียบร้อยครบปั๊บ ต่อไปลองดูหน่อยครับ อยากลองดูเหมือนกันว่า damage มันเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องลองเอาจริงเลยมา อันนี้ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ save ก่อนนะครับผม save อะ save เป็นอันดีเรียบร้อยกด play เลยครับไป เรื่องต่อ นี่ใครเนี่ย เฮ้ยคุ้น
なる。
すごい勢いで
เฮ้ยเดี๋ยวคุ้นเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนใช่ไหม
その壊れた
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คอันนี้นะโอเคน่าจะมีปัญหานะคุ้นอันนี้คุ้นจริง คุ้นเลยแหละเออคุ้นเลย อุ้ย อุ้ย ไอ้นั่นไอ้นั่นปะ คุ้นอะ
すごい！
男だったらしっかりせい。そんなことで
ที่มันต่อสู้กันเขาเรียกว่าอะไรนะ Street Fighter อะไรไม่ใช่ดิใช่ป่าวะไม่รู้
いかにもわし少し調べ物が。
มัวตัวไปหมดแล้วตอนนี้
好きで待ってた。
แต่เนี่ยคุ้นๆเหมือนกับอยู่ใน
なるほどくん、途中で腰抜かしちゃって。
นักสืบอะไรสักอย่างนึงแหละเป็นเกมนักสืบนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีภาคใหม่มาด้วยถ้าจำไม่ผิดปีนี้ เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย
わしらのカムル町で好き勝手やらせへんで。
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ <laughs> มึงมาไงเนี่ยไอ้ตัวนี้
なるほど先生大丈夫かいな。法廷以外雇った霊媒師の状
อยู่ในมาเฟียนะครับผมมาไงวะเนี่ย โอ้โหพี่มาไงเนี่ย หลงมาเหมือนกันน่าจะแล้วใครอีกอ่ะ โอเค โอเคครับรู้สึกว่า เชี่ยมาไงวะท่าน โอเค มาไงไม่รู้เดี๋ยวให้รู้จะได้สู้ไหมเนี่ย จะบอกว่าเราต้องสู้กันเองอ่ะไม่ดีมีบอสอยู่นี่ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะเยอะเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย อู้มรถระเบิดครับ พังหมดเลย โอ้โห ใครอีกวะเนี่ย ใครวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ย
間に合ったようだな、真島の兄さん。
เฮ้ย เย็ดเค
そういうつもりはない。
ตัวเอกมาเองเลยฮะ <laughs> พระเอกมาเองเลยนี่แหละ หนีอันนี้น่าจะหนีน่าจะหนีแล้ว
モテる。
ตัวเอกมาเองเลยจ้า
まあ。
โอเค อุ้ย3คนโอเคได้ ไลท์อาดากอนโอเค โอ้ my god เดี๋ยวนะ ถึงเราต้องจัดเลยเหรอ3คนนะครับ เราใส่ของได้เลยปะ ใส่ของไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือว่าเซิร์ฟไปหรือว่าลองไปอันนี้ X คืออะไรอ่ะ โอเค มา ก็มาถึงก็จัดก่อนเลย โอเคจัดเลยมา Let's go ขอดูฝั่งเขาก่อนนะครับ ขอดูฝั่งเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง ดูฝั่งเขาก่อนอันนี้อะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ อ๋อ คืออะไรไม่รู้ฮะเหมือนระเบิดเลย นี้ก็จะมีระเบิด1อัน โอเคไม่มีบอสนะครับแต่ว่ามันเยอะมากเลย ระเบิด2อัน โอเคเรามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เคลียร์ไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อน ไป
口火は俺が切る。
ยังไงก็ตายครับ
白い。
ยังไงก็ตายยังไงก็ตาย
結果は頂上の至りという。
โอเค 2,000 กว่า
大丈夫よ。
อันนี้เดินมานี่เพื่อ จะได้อยู่ โอเคได้จบเทิร์นแล้วก็มานี่อันนี้
容赦はしねえ。
ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรอ่ะเราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย นี่กด Y โอ้ย นี่เพื่อสู้ตัวหนึ่ง เรามาสู้กับไอ้นี่ก่อนดีไหมวะสู้กับไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเจอหลายตัว
やるしかねえようだな。
俺、甘えて気合い。
มา จัดไปตัว R เลยครับ
わしに続け。
อ่ะ
チャラ臭い。
โอ้ลูกชิ้น
さっさと地獄へ行け。
นี่ไป นี่ แต่มันขาคู่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
相変わらずだな。
โอเคอันนี้เดินโอ้ยเดินถึงด้วยว่ะอันนี้เรา สวนกลับไปเลยครับ ไปก่อนเอง
この程度で
มีโอ้ไฟด้วย ไป โดน ตายยังไงก็ตายอย่างเงี้ย สวย เอ้ยไม่โดนไอ้เวนเอ้ยไม่ตายไม่ตายด้วยนะ เดี๋ยวนี้มาไม่ถึงครับมาไม่ถึงเอ้ยอ้าวสวนเบ้าสวนเบ้าพลาดนะอย่างนั้นอะ
奇襲への対策なら
ดิวจัดการเลยครับ โอลูเคน นี่ไป นี่ แต่มันขาคู่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอเคอันนี้เดินโอ้ยเดินถึงด้วยว่ะอันนี้เรา
相変わらずだな。
สวนกลับไปเลยครับ ไปก่อนเองมีโอ้ไฟด้วย
この程度で
ไป โดน ตายยังไงก็ตายอย่างเงี้ย สวย เอ้ยไม่โดนไอ้เวนเอ้ยไม่ตายไม่ตายด้วยนะ เดี๋ยวนี้มาไม่ถึงครับมาไม่ถึงเอ้ยอ้าวสวนเบ้าสวนเบ้าพลาดนะอย่างนั้นอะดิวจัดการเลยครับ
奇襲への対策なら甘いわね。回転。
ナイフ
甘いわね。車輪脚。
飛べ。
เฮ้ยทำไม damage น้อยวะ
排除するわ。
น่าจะอยู่ที่เวลมั้ง
とどめだ。
damage น้อยครับ
手応えはあったんだけど。
เวลน่าจะไม่อันนั้นเวลน่าจะน้อยอ้าวสวนกลับไปสิรออะไรอะ
まだ倒れ。
สวนกลับไปสิสวนกลับ
逃がさない。
打ち抜いてみせる。
สวนกลับไปสิสวนกลับไปสิสวน
どれ。
打ち砕く。
สวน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 
ナイフ
排除するわ。
สวน
車輪脚。
ไม่น่าตายนะ
飛べ。
น่าจะไม่ตาย
排除するわ。回電。
เกือบตายไปหนึ่งดอก มันไม่ตาย
弾の節約があだになった。
โอเค ยากแล้วงี้ ดีที่เราซื้อฮิวมาเยอะ เฮ้ยใครมาอีกกันเนี่ย เฮ้ยนั่นไอ้ที่นั่นใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เลือด 2,000 นะครับ อันนี้ใน อันนี้ไม่ใช่เหรอ Resident Evil ใช่ไหม จำผิดปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะมันมีระเบิดอยู่นี่หว่าใช่ นั่นคืออะไรวะไอ้ระเบิดเนี่ย โอ้ไอ้นี่ตายอันนี้ยังไงก็ตายครับ เดินหนีได้ไหมเนี่ย เราจะเดินหนีได้ไหม เดินหนีเอ้ยเดินหนีมาตรงนี้ตัวนี้ไม่ได้อะไรอ่ะ
まあいい。
เดินหนีมานี่ก่อนแล้วกัน เราไม่งั้นเราตายแน่ครับ ไป
堂島の竜に島野の狂犬。
อุ้ย ไม่ตาย
遊びはなしだ。
งับเลยโอ้โห จัดไป
ついで
ลูกเตะพิฆาตอุ้ย
王竜極み。
ไม่ตาย
この落とし前はつける。
มึงเอาจริงดิ นี่นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วเจอลูกเตะพิฆาตเข้าไปเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าตาย
ふう。
นะฮะอันนี้ ตัวหนึ่ง
一気に叩き伏せ。
ตาย โอเคสวย แต่ว่าเราต้อง boost damage แล้วว่ะทุกคน นี่เลเวล5แล้วเรียบร้อยครับ
勝てば官軍。
เลเวล5เรียบร้อย ต้อง boost damage แล้วอะเพราะว่าคิวริฟิลทำไม damage มันน้อยอย่างวะ
始めるぞ。
นี่ต้องมานี่หน่อย เก็บไอ้นี่
何をしてくるか。ナイフだ。
ตายหนึ่ง ไหน
回電。
飛べ。
โอเค
爆薬はまだあるわ。次よ。
เดี๋ยวนะเราต้อง full heal ไม่ใช่เหรอเราลืมไหมเนี่ยเราพลาดไป เฮ้ยมาวะ เอาถึงก็ สวนกลับไปสิสวนกลับไปสิเรามี
この程度で倒せると思ったら。
ตายไหมเนี่ย ลูกเตะพิฆาต ตายสวย ตายอยู่ไหม โอเค
さすが組長ともなると場数は踏んで。
เวล 6เรียบร้อยครับ แล้วก็ มันเยอะมากเลยนะ ไป full heal ครับผม ไป full heal เราโอ้เราใช้ full heal ได้เรื่อยๆเลยนี่ดูดินั่นไงเราย้อนกลับด้วยฮะ
わかったわ。
เออยี่โคตรโกงนะ full heal มันโกงมากเลยนะ เราเก็บไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเราไอ้นี่มันเดี๋ยวนะอันนี้มันเลือดเท่าไหร่นะ นี่เลือด2,000นะครับเฮ้ยเอาอันนี้ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออ
こんなところで足止め。
ไป
抵抗しないで。
อืมอืม
ナイフ
対処するわ。回転。
อืมเอาดิ
甘いわね。
ตายปะ ไม่ตายว่ะ เฮ้ยแต่ไม่คิดจะ
手応えはあったんだけど。
เวล5เรียบร้อยแต่ damage น้อยมากครับ damage น้อยไปนะบางทีอ้าว ได้ฮิวมานิดนึงด้วย นี่อันนี้มานี่ก่อน ใจเย็นเราต้องปล่อยเข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็อันนี้
相手になる。
รับจบไป อ่ะรับจบไป
一太刀目がもん。
อืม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 มันเลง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 เฮ้ยทำไมกูไม่เก็บทีละตัววะลืม อันนี้เราผิดอันเนี้ย
仕留められなかった。
เราผิดนิดนึงไม่เป็นไร ตายโอ้โหไม่ตายเชี่ยน่าจะเก็บทีละตัว เดี๋ยวนี้มาแล้ว ก็สวนกลับไปสิ กลัวอะไรอะ กลัวอะไรเรากลัวอะไรเรามาดิ มาสิกลัวอะไรเรา มาสิสมา โอเค let's go โดนระเบิดสวย ว่าแล้วมันคือระเบิดกูนี่ เป็นไงคิดเลฟิลคือง่ายๆคิดเลฟิลคือมันไอ้นั่นได้เลยอ่ะ มันสามารถกดไอ้นั่นได้เลยอ่ะเอาเฮียติดไอ้เชี่ยหายละ มาดิ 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 มาดิดอกตายปะเนี่ย มันเหมือนจะไม่ตายวะตายดิเออ กูจะไม่ตายแล้วนะ ท่านคิดคือแบบ full heal ได้เลยอ่ะทุกคน
負けるわけにはいかなかった。因果なしょ。
คือ full heal ได้เลยครับ ไอ้ full ป้องกันอ่ะยังไงป้องกันได้อยู่แล้วอ่ะ
こいつの弱。
คือเป็นสายแท้งเลยตอนเนี้ย
これで決めるぞ。
อืม
特感するわ。
砕け散れ。
ตาย นี่หมัดฟันฟันเป็นไงแล้วตายไปดิ
俺たちを甘く見たな。
คือตอนเนี้ย คิดฟิลคือเป็นแท้งเลยครับเซตนี้มันเป็นเซตแท้งเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะเราเก็บไอ้นี้ได้ไหมวะเก็บได้
堂島の竜に島野の
ไป
貴様もここまでじゃ。
ปับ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 
ぶちのめしてくれるわ。
ปับ ตายครับผมเรียบร้อย แหวะ
ふう。いつ
ตายครับ 3,400 อ่ะ อันนี้เราโดนพิษนะ เรามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน แต่คิดได้ฟิลคือยังไงไม่ตายอยู่แล้วอ่ะเพราะมีนั่นนะโคตรโกงเลยนะโกงมาก อันนี้เดี๋ยวอุ้ย
そこまで
อะไรเล่าอะไรเล่าฮะไปดิถ้าไม่ตายไป มาดิมาดิ
わしも世界に
ฟันหนึ่งดอกหมุนไปหนึ่งรอบแล้วก็
ついで
บรรเลงลูกเตะพิฆาตแล้วก็
小滝竜王くらえ。
กังหันลม นี่ชื่อกูตั้งเอง
手加減はしね
คือลูกเตะพิฆาตเป็นไงแล้วตายสิ
え。やれやれ、
อย่าเด้อย่าเด้เวล 7นะครับผม
掃除は済んだようだな。
ตายครับผม ตอนนี้น่าจะ โอ้ยเหี้ยเอาดิก็มาดิตัวนี้นะ อันนี้ผมเอาเซตอะไรมาวะ กูลืมอ่ะ ในกันไว้ก่อนแล้วกัน ผมลืมมาว่าผมเอาเซตแต่ตอนนี้คิดได้ฟิลโคตรโกงเลยนะผมบอกตรง
行くぞ。
<laughs> คิดได้ฟิลโกงมากนะ คือคิดแบบว่าคือฟูกันได้เรื่อยๆอ่ะท่านคิดอ่ะ กูตื่นอันนี้อย่างงี้เอานี่ก่อน
こいつの弱点は
ไป ป้าบป้าบ
ナイフ。
するわ。
ป้าบป้าบป้าบ
ここからよ。
これで決めるぞ。
するわ。
打ち砕き。
ป้าบนี่ มันขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะเอาจริง
ずっとこんな戦い。
ตาย นี่ก็มาตบไอ้นี่เลยครับไป
貴様もここまでじゃ。
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรด้วยเนี่ยท่าอะไรวะ
このドス
โอ้ไม่จับพุ่มด้วยทุกคนถ้ามันจับพุ่มอ่ะ
いつまで戦
โคตรเท่ตาย อันนี้ต้องฮิวแล้วเพื่อนเอ้ยไม่มึงฮิวก่อนเลย อันนี้ต้องฮิวแล้วเพื่อน ต้องฮิวแล้วเพื่อนเอ้ย สัก10พอนะ ไม่โอ้มันฮิวได้คนอื่นได้ด้วยเหรอ ท่านคิดแต่ท่านคิดที่จริงท่านคิดไม่ต้องฮิวก็ได้นะท่านคิดโคตรโกงเลยตอนนี้ <laughs> ท่านคิดโกงมากนะบอกตรง นะครับท่านคิดโกงมากนะท่านคิดอ่ะ อันนี้ฮิวให้นี่ก่อนนะครับสำคัญมากมันติดพิษด้วยทุกคน มันติดพิษด้วยโอเค
今回は元気爆。
ไป ตายแต่ damage แรงมากนะครับ ท่านคิดโกงมากเลยตอน
結果は頂上の至り。
มี ไอของป้องกันนั้นโกงชิบหายเลยท่านคิด คือท่านคิดไม่ต้องทำอะไรเลยท่านคิด แบบท่านคิดไม่ต้องทำอะไรเลยท่านคิดมานี่หน่อยมา
行くぞ。
ท่านคิด โอ้ยอันนี้ support ตัว Y อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ท่านคิด อ๋ออันนี้คือดูทีมโอเค โอ้นี่โอ้โห เลือดหมื่นโอ้ my god พี่น้อง skill นะครับก็จะมี skill นี้ มันเป็น skill อะไรอ่ะ เอาว้าไปตัวนี้แล้วกัน
スキャニング。
ดู skill อะไรนะผมให้ท่านคิดได้ใช้ไปก่อนนะครับท่านคิดเพราะท่านคิดแม่งโกงมากไอ SP เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องตกใจไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านคิดจัดการได้หมด <laughs> ท่านคิด โคตรเก่งเลยโอเคเราจะ support ท่านคิดไอ้ท่าน support ได้ไหมมัน support ได้ไหม ไม่ได้นะครับมันไกลเกินไปนะฮะต้องอยู่ด้านหลังโอเคต้องจบ turn ไป ก็อันนี้เอาเนี้ยมันนี่ก่อนนะ นี่มันนี่ก่อน อยู่หลังท่านคิดได้ไหม กูติ๊กไม่โดนมานี่ โอเค อ๋อผมรู้แล้ว อันเนี้ยเราจะตบไอ้นี่ก่อนเว้ย เพราะว่ามันน่าจะได้แหละเนี่ยตัวนี้แหละไป
シャオムーとレイジの
เปิดก่อนได้ปูดเอ้ย ป้าบ ตายปะน่าจะตายแหละ ตายครับผมโอเค ตาย เปิดก่อนได้ปูดแน่นอน
負けるわけにはいかなかった。因果な商売さ。
โอเคตายหนึ่ง อุ้ยนั่นติดพิษอ่ะทุกคน เอาแล้วอ้าวท่านคิดกันไว้ดิกลัวอะไรล่ะมี นี่ ไปดูดิแล้วมันฟูขึ้นแล้วมัน reverse ขึ้นมาอีกอ่ะไอ้เหี้ยมันโกงมากเลยนะท่านคิด <laughs> เรฟิล
武器が足りないかもしれない。
ต้องพูดว่าท่านคิดเลยล่ะ โคตรโกงอ่ะมาดิมาดิคือไงท่านคิดตอนนี้เป็นอมตะนะครับผม
とどめだ。
คือมันไม่ต่างอะไรกับการเป็นอมตะทุกคน ก็มาดิ
敵の力を
มันไม่ต่างอะไรกับการเป็นอมตะเลยนะเพราะว่ามันฟูป้องกันแล้วมันก็อุ้ยโหโดนสวนกลับไปอีก
見誤ったな。行くで。
อิสเกเด มาดิ
貴様らわしに続け。
ไป มาดิ
ぶちのめしてくれるわ。
อุ้ย ว้าวเอาดิต้นไฟเก่งดอก มา
お前侮るんや。
ไม่ตายจริงนะอุ้ยโอ้โห
わしが切り札。
อุ้ยต้องถอยแล้วกลัวต้องถอยแล้วอย่างนี้ไม่ได้ต้องถอย ไม่อย่าเพิ่งผมต้องฮิวเลือดแล้ววะ นี่ไม่รู้จริง เอาฮิวนี่ไปก่อนแล้วกัน ท่านคิดต้องฮิวท่านคิดก็ต้องฮิวด้วย